นี่ครับนักเรียนชั้นม .สี่ นะครับ วันนี้พอดีครูติดภารกิจอบรมนะครับ การ จัดทำเอกสารเกี่ยวกับการ เบิกเงิน สองพัน บาทเนาะ ซึ่ง ครูก็อยู่ในผู้รับผิดชอบนะครับในการจัดทำเอกสารต่างๆซึ่งก็จะต้องรายงานเขตรายงานอะไรไปนะครับเกี่ยวกับเงิน สองพัน ที่เราจะได้รับนะครับ ครูก็เลยต้องมาอัดวิดีโอนะครับเพื่อที่จะสอนพวกเรา นะครับ ไป สัปดาห์ก่อนก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องยานะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสารเสพติดนะครับ สารเสพติดเป็นยังไงนะครับ องค์การอนามัยโลกนะครับบอกว่าสารเสพติดเนี่ยคือสาร ที่เข้าไปแล้วทำให้ร่างกาย และจิตใจเกิดความต้องการมากขึ้น แล้วก็จะไม่สามารถหยุดเสพได้นะครับ อา อาจจะเข้าสู่ร่างกายโดยการกินสูบฉีด ดมเป็นเวลาติดต่อกันนะครับร่างกายทรุดโทรม จิตใจเริ่มเป็นอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติแล้วนะครับ ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมานะครับ สถานการณ์ปัจจุบันก็ ถือว่ารุนแรงนะครับเพราะว่ามันเข้ามาระบาดมากในประเทศไทยนะครับ ปัจจัยมีสามปัจจัยนะครับหนึ่งบุคคลสองสารเสพติด สามสิ่งแวดล้อมอ่าโดยเฉพาะ สิ่งแวดล้อมนี่แหละ กับบุคคลนะครับก็จะ เป็นสิ่งที่ดึงดูดนะมีเพื่อนฝูงมี ชุมชนที่ อยู่ใกล้ชิดกับแหล่งของมันนะครับแล้วก็ มีคนชักชวนอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์การ จับกุมนะครับตั้งแต่ตุลาคมหกสามถึงเมษายนหกสี่ ยาบ้าจับไปทั้งหมดสี่สิบเก้าล้านเม็ดนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ มีสี่สิบเจ็ดคดีใหญ่ๆด้วยกันอันเล็กๆอันนี้เขาไม่เอามานับนะครับ ปัญหาสารเสพติด ที่ส่งผลกระทบต่อเราบุคคลครอบครัวชุมชนนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างร่างแน่นอนร่างกายทรุดโทรมนะครับ สมองเริ่ม เบลอเสื่อมไปนะครับสติปัญญาลดลง บุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงนะครับ อารมณ์และจิตใจไม่ปกติ อ่า บางคนเสียชีวิตเนื่องจากใช้เกินขนาดนะครับ ด้านจิตใจอันนี้ก็เป็นโรค มีอาการโรคจิตบ้าง โรคประสาทบ้างนะครับพูดคนเดียวพูดเพ้อเจ้อ คุ้มคลั่ง อ่า จี้ชิงทรัพย์พวกคุ้มคลั่งเนี่ยหาเงินนะครับ ประสาทหลอนคิดว่าเขาจะมาฆ่าเราก็มีนะครับ ปัญหาครอบครัวครอบครัวแตกแยกอ่ะมีการทะเลาะวิวาทการลักขโมยเกิดขึ้น นะครับปัญหาชุมชนสังคมมีการก่อปัญหาอาชญากรรมลักทรัพย์ปล้นจี้นะครับ ปัญหาเศรษฐกิจเกี่ยวกับ การ การเงินเนาะเศรษฐกิจทำให้ประชาชนเนี่ยขาดรายได้ เพราะว่าประชาชนว่างงานนะครับเพราะว่านักลงทุนต่างๆถ้าเห็นสารเสพติดในประเทศเราเยอะเขาก็ไม่กล้าที่จะมาลงทุน อ่า คนไทยก็เริ่ม งานลดลงนะครับยิ่งถ้าใครไปยุ่งเกี่ยวแล้วโดนจับ มีประวัติเกี่ยวกับ ยาเสพติดเนี่ย ไปสมัครงานที่ไหนก็ลำบากนะครับ สถานการณ์เสี่ยงที่นำไปสู่ปัญหาสารเสพติดในชุมชนนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวเนาะ การหย่าร้างก็เป็นปัญหาใหญ่พอสมควรที่จะทำให้เด็ก ขาดความอบอุ่นนะครับขาดการอบรมสั่งสอน แล้วก็ถูกทอดทิ้งจึงมีคำกล่าวที่ว่า ครอบครัวคือภูมิคุ้มกันสารเสพติดนะครับ พฤติกรรมส่วนบุคคลบางคนชอบเที่ยวกลางคืนเนาะ อยากทดลองอยู่กับเพื่อน นะใกล้ชิดกับเพื่อน อยากให้สังคมยอมรับนะครับประมาณนี้นะครับก็ ทำให้ไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับ กลุ่มคนที่มีแนวโน้มต่อสารเสพติดในชุมชนเช่น แก๊งวัยรุ่น ผู้ผลิตผู้ผู้มีอิทธิพลที่เป็นผู้ผลิตนะ พวก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มีหน้ามีตาหน่อยในชุมชนนะครับ ความอ่อนแอทางสังคมวัฒนธรรมของชุมชนอ่าอาจจะมี แหล่ง ที่ มีการมั่วสุมอะไรประมาณนี้นะครับ สถาบันทางการศึกษา โรงเรียนครูอาจารย์ก็ต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาเยาวชนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะมาพูดให้เราฟังว่าปัญหาเนี่ยมันมาเป็นทอดๆอยู่แล้ว มันไม่ได้เกิดแค่วันสองวันหรือ แค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งมันมีหลายอย่างที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดปัญหายาสารเสพติดนะครับ สถาบันทางสังคมและการเมืองอ่า ทุกวันนี้ก็ถือว่า มันอ่อนแอนะครับเสื่อมโทรมอ่อนแอ จากการจัดการไม่ได้อ่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ตามกฎหมายล่ะ อย่างเช่นข่าวล่าสุดผู้กำกับโจ้เนาะ ก็จับกุมได้นะครับ แล้วก็บังคับให้ ผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับ แล้วก็บอก บอกความลับเหรอหรืออะไรสักอย่างนะครับก็เอาถุงดำคลุมนะ คลิปหลุดออกมาก็เป็นประเด็นทางสังคมเยอะแยะมากมายนะครับเป็นคดีความ เพราะว่า ต้องการเงินถูกไหมอืม เงินมัน ทำให้เราพังได้เหมือนกันนะครับทำให้เรามีความสุขแล้วก็ทำให้เราพังได้เหมือนกัน ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับ ใช้ชีวิตที่มีความสุข อ่ะลักษณะทางจิตที่เสี่ยงต่อการติดสารเสพติด อ่าลักษณะทางจิตยังไงที่มันเสี่ยงนะครับก็คือ อ่า มีความมุ่งอนาคตต่ำ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรในอนาคต อ่าเขาเรียกว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับก็ ใช้ชีวิตไปวันๆไม่ได้วางแผนชีวิตอะไรเลยนะครับว่าจะทำอะไรในอนาคต แล้วก็ความเชื่อนำหน้าตนนะ ก็อาจจะเชื่อว่าตัวเองเฮ้ยทำได้แค่นี้ ใช้ชีวิตหาเงินได้แล้วนะครับก็ มีเหมือนกันสุดท้ายแล้วก็ไปหาเงินจากสารเสพติดนั่นเอง ก็ เกมนะครับโดนจับโดนอะไรมาก็ไปอยู่ในเรือนจำนะครับ อ่าต่อไปเป็นการป้องกันปัญหาและแก้ไขปัญหาสารเสพติดอันนี้ มันมีอยู่ในหนังสือ อันดับแรกพูดจะพูดโดยรวมนะเพราะว่าถ้าพูดไปมันเยอะนะครับ อันดับแรก หนังสืออยู่นะอยู่ที่หน้าร้อยแปด ข้อแรกคือการพัฒนาบุคคลนะครับ ก็ ให้การศึกษาตอนนี้ให้การศึกษาจัด สัมมนาบ้างให้ข้อมูลบ้างแล้วก็ถ้าเป็นสถานการณ์แต่ก่อนเราจะสามารถจัดเกี่ยวกับการรณรงค์ เกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดได้นะครับแล้วก็ มีกิจกรรมเช่นออกกำลังกายแข่งกีฬาถ้ามันเป็นสถานการณ์ปกติเนาะ แล้วก็มีการ เดินรณรงค์ ต่างๆนะครับมีวันยาเสพติดโลกอะไรประมาณนี้นะครับ สังคมและสิ่งแวดล้อม ครอบครัว เป็นยังไงเพื่อน เพื่อนคบเพื่อนยังไงโรงเรียนและสถานศึกษาเนี่ยให้ความดูแลรับผิดชอบไหมนะครับ หน่วยงานภาครัฐ มีใครลงมาเกี่ยวกับสารเสพติดหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยไม่ค่อยมีหน่วยงานไหนมาครับปกติก็โรงเรียนเราก็เป็นที่ที่เอ่อเขาเรียกว่า มีหน่วยงานต่างๆมาบ่อยนะครับเกี่ยวกับการอบรมจัดกิจกรรม เท่าที่กูเห็นนะหนึ่งปีที่ผ่านมา เป็นโรงเรียนเล็กๆที่ไม่ไกลจากเมืองเนาะ แต่ก็ มีราชภัฏมาบ้างมีหน่วยงาน ในเมืองออกมาบ้างนะครับ ศิษย์เก่าศิษย์อะไรก็ติดต่อกัน อ่า อันนี้ หน้าไหน แนวทางการจัดกิจกรรมป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้สารเสพติดนะครับ อ่าก็จะต้องมีองค์ประกอบสี่ประการดังนี้ จุดแข็ง อ่าเราต้องวิเคราะห์ว่าชุมชนเราเนี่ยมีจุดแข็งอะไร ที่จะช่วยในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสารเสพติด ส่วนจุดอ่อนนะครับก็มีการวิเคราะห์ปัญหา ข้อบกพร่อง เพื่อที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาต่อไปถูกไหมอ่า จากนั้นมาดูโอกาสสินะครับสิ่งที่สนับสนุนเกื้อกูลชุมชนเราเนี่ยมันจะเป็นไปได้แค่ไหนนะครับโอกาสเช่นอะไร ถ้าเราเข้าไปหาเทศบาล กับเราทำด้วยตัวเอง นักเรียนคิดว่าอันไหนมันน่าจะเป็นไปได้มากกว่ากัน ถ้าไปพูดให้ เทศบาลนายกอะไรฟังว่าอยากทำรถโครงการนั้นนี่นะครับเกี่ยวกับการแก้ปัญหายาเสพติด แน่นอนว่าถ้าเข้าไปเทศบาลเขาก็พร้อมที่จะส่งเสริมนะครับ มาดูข้อจำกัดและภัยคุกคาม นะครับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคเลยคือ มีการผลิตจำหน่ายรอบชุมชนนะครับมีแหล่งอบายมุข แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือขาดงบประมาณในการจัดการการจัดกิจกรรมต่างๆอันนี้ก็ เนาะถ้าไม่มีเงินไม่มีงบประมาณก็ยากนะครับที่จะดำเนินการ ไม่มีใครส่งเสริม อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างกฎหมายเนาะครูจะขอ อ่าข้ามนะครับเพราะว่ามันเยอะจำไม่ได้เราไม่มาเรียนเอากฎหมาย เรามาเรียนเอา เอ่อเขาเรียกว่า จุดประสงค์มันไม่ได้ เน้นเรื่องกฎหมายหรอกอยากให้เรารู้เรื่องการใช้ยาแล้วก็ เรื่องของสารเสพติดมากกว่านะครับ ว่าเราจะป้องกันความเสี่ยงยังไง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดยังไงนะครับอันนั้นคือจุดประสงค์ของมัน แล้วก็วิเคราะห์ผลกระทบได้ว่าถ้าเราใช้ ยาหรือสารเสพติดแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบ ต่อเรายังไงต่อครอบครัวยังไงแล้วก็ต่อชุมชนอย่างไร และจะทำยังไงให้มันไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้น จะช่วยกันแก้ปัญหายังไงนะครับ คนละไม้ละมือคนลงแรงคนละนิดละหน่อยก็ยังดีนะครับ อันนี้เป็นกฎหมายเนาะ ข้ามนะครับ ไม่ต้องรู้หรอกเรารู้แค่ว่า มีการ บำบัดยังไงการรักษายังไงแล้วก็การป้องกันแก้ไขยังไงดีกว่านะครับ มาดูการบำบัดรักษาผู้ติดสารเสพติดนะครับ แบ่งเป็นสี่ขั้นตอน เตรียมการขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องดูประวัติดูภูมิหลังก่อน สอง ขั้นถอนพิษยานะครับก็มีการบำบัด ให้ยาชนิดอื่นแทนนะครับถอนพิษยา สาม ขั้นตอนในการฟื้นฟูสมรรถภาพ ขั้นตอนนี้ก็จะปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้มีความแข็งแรงมากขึ้นปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพให้กลับไปอยู่ในสังคมได้นะครับ สี่ก็คือ after care ขั้นติดตามดูแลนะครับ เป็นการติดตามดูแล สอบถาม เพื่อให้คำปรึกษาและก็ให้กำลังใจ เพื่อไม่ให้เขากลับไปใช้สารเสพติดอีกนะครับ อันนี้ก็เป็น หน่วยงานที่รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาสารเสพติด สำนักงาน ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติหรือปปสนะครับปปสนะจำให้ดีปปส สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ จำแค่นี้พออย่างอื่นไม่ต้องจำ มันก็จะมีหน่วยงานประจำภาคเหนือภาค กลางใต้ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ การบำบัดรักษาผู้ติดสารเสพติดนะก็ มีระบบสามระบบด้วยกันระบบสมัครใจระบบต้องโทษระบบบังคับนะครับ ส่วนมากมันก็ มีทุกรูปแบบนะครับ มีทั้งแบบต้องโทษ สมัครใจอยากเลิกเอง แล้วก็บังคับนะครับ อ่าจบแล้ว ส่วนงาน stop share งานครูแปะไว้ใน Classroom นะครับ งานก็จะเหมือนกันเลย สี่ทับหนึ่ง กับ สี่ทับสอง นะครับ เป็นคำถามท้ายหน่วยที่หกนะครับการใช้ยาและสารเสพติด กรอกชื่อสกุลเลขที่เรียบร้อยนะครับก็ น่าจะ สี่ข้อนะถ้าจำไม่ผิดอ่าสี่ข้อนะครับ ทำไมยาสามัญประจำบ้านจึงมีความสำคัญและควรมีไว้ประจำบ้านนะครับเช่นอะไรยาสามัญประจำบ้าน พารา ยาแก้ไอ ยาอะไรอีกอะยาแก้อักเสบ แก้ท้องผูกธาตุน้ำขาวและธาตุน้ำแดง แก้แพ้อ่ะพวกนี้ เป็นยาสามัญประจำบ้าน เพราะมันเกิดขึ้น ได้บ่อยไหมแล้วก็ ใช้เองได้สะดวกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่คำตอบนะครับ ของแต่ละคนนะนี่ครู guideline ให้เฉยนะครับเราก็ตอบมาให้ดีกว่าครูเลยก็ดียิ่งดี ก่อนการใช้ยาทุกครั้งควรปฏิบัติยังไง เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้ใช้ยาผิดนะครับ ต้องดูอะไร การกินกินยังไงฉลากยาดูไหมมันหมดอายุดูหรือเปล่าอ่ะดูตอบมาให้ครบ การใช้และการจำหน่ายสารเสพติดก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อสังคมอย่างไรนะครับ ต่อสังคมนะ อ่าสี่การป้องกันการใช้สารเสพติดวิธีใดเป็นวิธีป้องกันเบื้องต้นที่นักเรียนคิดว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด อ่า วิธีเบื้องต้นที่เราคิดว่าเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดที่เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันเนี่ยเราคิดว่าวิธีอะไรเป็นวิธีที่ดีที่สุดเบื้องต้น ถ้าให้ครูตอบว่าหนึ่งแหละต้องรู้จักปฏิเสธสองต้องรู้จักคบเพื่อนสามก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวก็จบนะครับ รู้ว่ามันไม่ดีนะครับ อ่ะทำมาสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ